สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนะครับ 2567เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเตาถ่านครับตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายตลาดโคกระบือควายน้ำกันนะครับ มาเช็คราคาน้ำกันว่ามื้อนี้ที่มีควายงามควายเลี้ยงเข้ามาหลายบ่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมาเจอเสี่ยจ้อมนะครับ เสี่ยจ้อมเราที่เน้นควายเลี้ยงควายงามมาจากภูเขียว
ครับผม
ชุดแรกเสี่ยจ้อมมาอันนี้เป็นลูกเขาเป็นบักลา
ลูกบัก เขาบักของอยู่
ลูกซ้ายเป็นผู้ใดครับ
ลูกชายครับ
พ่อเขาคือผู้ใดเสี่ยจ้อม
เพิ่นก็ลูกเก้าเหรอครับ
ลูกเก้า
ครับแต่ถ้าผู้มีใบมีเอกสารหรอกครับ
เอ้ย
ก็เลยนั่นแหละ
<laughs> แขนขาหน่วยก้านความยาวได้อยู่เนาะเสี่ยจ้อมเนาะ
ครับผม
อ่ะที่นี่เบิ่งแม่เขาดู
ครับ
อัตลักษณ์ได้เนาะโอ้จมูกสันจมูกไหมกระบาลไหม
ครับ
เขียนคิ้วพร้อมพุทธนี่แม่
เขียนชื่อผม
เขียนคิ้วพร้อมจากตัวแล้วเนาะน่ะผ่านลูกอะครับ
ประมาณ3นี่แหละครับ
สาม
ครับ
ความสูงได้ครับ
ผมสูง142บวกครับ
142บวก
ครับผม
ถุงเท้าขาว
42 43
กำไรเห็นอยู่
ครับ ยาว
ตอนนี้ท้องเขาได้ผสมยังครับ
ผสมแล้วครับ
ผสมผู้ใดเสียจ้อม
ผสมโตไหมครับผสมตัวที่บ้าน
ผมโต
ครับ
อ๋อว่าไว้เท่าไหร่ครับอ่ะ
ว่าไว้50,000ครับแม่ลูก
รุ่น3เนาะซื้อ2รุ่น 3 50,000ความสูง142 นะครับ
รุ่น2 รุ่น3ครับ ครับ 42บวกด้วยครับ
42บวก
ครับ
แต่ผมเพิ่งท่าอย่างนั้นก่อนเด้อ
ขายได้เพิ่นก็ขายก็ ผมมาเรา65ลูกมันนั่นเพิ่นให้6,500ก็ว่าขายเพิ่นนี่7,000แล้ว
ครับ ราคานี่คันบ่ไก่ก็ส่งให้พี่น้องในรถเสียจ้อมเนาะไปชุดที่2เสียจ้อมนี่บ่หนังใหญ่น่ะ
สร้างขี้มูกแม่นึงครับ
อันนี้มาเดียวหรือมาคู่ครับ
มาคู่ครับลูกเพื่อนละ
คู่หรือแม่นะเสียจ้อม
ลูกผัวเขาครับ
บอกล่ะเอามาคือมีแต่ลูกซ้ายแท้หมดน่ะเจ้าอ่ะ
ลูกชาย
พ่อผู้ใดครับเนี่ย
พ่อกับพ่อปักเบิ้มเหรอครับ
โอ้ สงเขาทาอยู่
ครับ
เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ จากตัวแล้วเนาะผ่านลูกนะครับ
รักอายุเดียวกันกับตัวนั้นแหละครับ 3ลูก 4ตัวครับ
โอ้สูสีแต่เวลานี่ หน้าตาที่ออก สว่างกว่าเนาะใสกว่าจมูกก็คมอยู่กับบานดีเขาเปิดกว้างก็กันนิดนึงความสูงได้ครับ
ครับผม อันนี้138ครับ
อยากเตี้ยอยากความสูงอยากขาด
ครับ138 39มีประมาณนี้
อยากอ่านต่ำกว่าอีหลาบางหันน้อยนึง
ครับผม
อายุทอกันมาเตี้ย
ครับ
ลูกกระพานสำกัดหมาวะเตี้ยครับ
กระทับนั่นกันนะครับ
ที่ถามตอนนี้ท้องเขาได้ครับเสียจ้อม
ท้องกระทับแล้วเหรอครับตัวเนี้ย
บ้านนั้นบ่
ท้องบ้านกันครับ
อ๋ออ้าว
ควายคุบเป็นควายใหญ่อยู่หันกันเลย
มองว่าที่ไหนครับอ่ะ
ไว้เอา40,000แหละครับแม่ลูกเนี่ย
ตามคุณภาพสินค้าเนาะแต่เบิ่งเสียจ้อมขอเบิ่งไทยนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมอ้อมตัวนั้นมันจากนั่นครับ แนะนำกระทะได้เสียจอมเนาะลูกเขาได้ป้าเสียจอมไปเบิ่งชุดที่3ป่ะ
ครับผม
เบิ่งชุดที่3
ที่สาม เอาตัวเนี้ย
อันนี้เป็นหนังไงเนาะเสียจอมเนาะ
ตัวไม่
เป็นหนังไงโอ้เขาเขาไหม
ครับผม
คือเงาะดอกสไตล์ขวยปลาติเหรอ
ครับ
ผ่านจากตัวแล้วเสียจอม
ประมาณเดียวกันแหละครับ สี่ตัวนี่แหละครับ
ความสูงเด้
ความสูง135ครับตัวนี้
จะเอาลูกเขาไปใส่
ลูกผมแยกแล้วครับ
โอ้ขายไปแล้ว
เป็นลูกแม่แยกแล้ว เดี๋ยวแม่มันประกันท้องนะครับท้องใบได้
อีหลานนี่เสีย
5 เดือน
โอ้ลูกไอ้ท้องตัวนี้ท้องใบ5 เดือน
ครับ
รับประกันท้อง
รับประกันท้องมีเอกสารมีอย่างครบ
อีหลานนี่ได้อ่างเนาะ
ครับในยาง
ได้อ่าง เสียจ้อมเปิดเท่าไหร่
ไว้37ครับ
37,000
ครับ ประกันท้องให้ครับ
รับประกันท้องนะครับผสมเจ้าท้องดี
มีคลิปที่ยังตรวจท้องพร้อม
โอ้มีคลิปพร้อมโอ้ อีหลานนี่ก็สูงเข่าทางเราอยู่ เบิดแล้วบ่ครับ
อีกยายคู่น้อยนะครับเนี่ย
โอ้ได้ควายฝรั่ง ได้ควายเผือกควายฝรั่ง ได้ฝรั่งน้อยมา2ตัว
ครับ
เป็นตัวเมียทั้งสอง
ครับ
ยกคู่บ่ครับเนี่ย
ยกคู่
เอาวางไหนยกคู่เสียจ้อม
ยกคู่ว่าจะได้30,000เลยครับ
ตกตัวละ15,000
ครับ
อ๋อเพื่อพี่น้องเอาไปดอมไว้เนาะเอาไปดอมเพื่อโอกาสเขาฮอดย้ำผสมพันธุ์ก็มีโอกาสได้กำไร
ครับผมครับ ครับผม
ขอเบอร์ที่ไหนเสียจ้อมมา
0874591291ครับผม
อยู่บ้านไหนครับ
บ้านธาตุครับธาตุทองภูเขียวชัยภูมิ
อาทองภูเขียวชัยภูมิเพื่อพี่น้องอยากไปเห็นของจริงจะค่อยโทรหาเราตามเบอร์ที่ให้เมื่อนี้ทั้งเบิด4-5ชุดให้มาได้เสียจ้อมเด้
ครับผม ครับผม ครับผม
อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ เลี้ยงไปร้านมันมีได้ไหนแล้วได้ตามหน่อยกินตามหน่อยไป เอารถเด็กมาดูเท่าไหร่เนี่ยเท่รถเด็กทั้งหมดเท่ ไว้ออกมาพี่
นี่คือลูกซ้ายเขานะครับนี่บักลาเนี่ย
กำไรเนาะ
มาเจอเสี่ยวิทย์ด้วยครับมาจากขอนแก่น
ครับ
มื้อนี้ เปลี่ยนมาดใหม่มื้อน่ะ ได้ควายนั้นมามื้อน่ะเนาะ
ครับผม
อีหล่าตัวนี้นี่จะผ่านจากโตแล้วเนาะเนี่ยเนาะเสี่ยวิทย์
เอ้าว่ามันสิ สองตัวเลยครับ
คืออ้วนอ่องป้องนี่เท่าไหร่ฮะ
ครับสองตัว
เนาะลูกนี่หล่าน้อยนี่ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับ
อ๋อเป็นเด็กหญิงน้อย
ครับ
เป็นเด็กหญิง ประมาณเท่าไหร่นั่นเดือนกว่าๆเสี่ยวิทย์เท่าไหร่นะครับนางน่ะ
ครับอยู่ประมาณนั้น เปิดไว้17,500ครับ
17,500ตอนนี้เนาะเสี่ยวิทย์เนาะ
ครับ
พวกตำหนิบ่มีดอกดัวหางเหิงดำดีปอดดี
บ่มีหยังครับบ่มีหยังครับ ดีตลอดเลย
มาขอเบอร์หนะครับมา
098
098
242
242
7926ครับ
7926เสี่ยวิทย์จากโคกโพชัยขอนแก่น
หกโพชัยครับ
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงด้วยครับเด้อเนี่ยเนาะ
ครับ
หญ้ากำลังงามช่วงน่ะ
แมนครับ
อีหลาน้อยไงขึ้นมาก็ได้มีโอกาสได้กำไรในเด้อเนาะมันบอก
ครับครับ
ก็โทรหาเสี่ยวิทย์ได้ครับ
ครับผม
มันเสี่ยวิทย์
ครับครับ เนี่ย
<laughs> ผิดกินเด้อ ผิดกินนี่ก็ห่วงเจ้าของ
อย่า มาลูบหนาม
ก็ดีร้อย ฮอดบ่ละ130เสี่ยวิทย์
อะไรครับ
ฮอด130ฮอดบ่ความสูง
ฮอดอยู่ครับฮอดอยู่
ฮอดอยู่เนาะ
ครับ
เขาห่วงลูกดิเหรอ